สวัสดีเพื่อนผู้รับบริการทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ แล้วก็ฟังความรู้เรื่องความดันสูงนะคะ ท่านใดยืนไหวยืนออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะคะ ร่างกายจะได้อบอุ่นนะ ถ้ายืนไม่ไหวนั่งทำได้นะคะ ทำตามคนเสื้อม่วง ทำตามคนเสื้อม่วงเลยนะคะ สองแขนสองครั้ง ขวาหนึ่ง ซ้ายหนึ่ง สองแขนสองครั้ง 4 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา เรียนเรื่องความดันสูงกันนะคะ โอเคมีเอกสาร สวัสดีนะคะทุกท่านที่มารับบริการนะคะวันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องความดันโลหิตสูงนะคะดิฉันขวัญลาภ เขียววิไลเป็นพยาบาลประจำคลินิกนี้นะคะ ความดันโลหิตสูงคืออะไรเราต้องมารู้ก่อนว่าความดันโลหิตคืออะไรนะคะความดันโลหิตก็คือแรงดันในเส้นเลือดนั่นแหละเกิดจากการที่หัวใจบีบตัวคลายตัวเพื่อสูบฉีดเลือดจากหัวใจไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายจะมี2ค่านะคะค่าบนก็คือแรงดันในหลอดเลือดขณะที่หัวใจบีบตัวส่วนค่าล่างเป็นแรงดันที่เกิดในขณะที่หัวใจคลายตัวนะคะมันจะบีบคลายบีบคลายสลับกันนี้จะมีอยู่2ค่านะคะ เมื่อไหร่ที่เรียกว่าความดันสูงเมื่อค่าบน ตั้งแต่140ขึ้นไปหรือค่าล่างตั้งแต่90ขึ้นไปเพียงค่าใดค่าหนึ่งนะคะที่วัดที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลถือว่าเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ ทีนี้ประเภทใหญ่ๆของความดันโลหิตสูงมีอะไรบ้างมี2ประเภทใหญ่ๆนะคะอันแรกก็คือไม่ทราบสาเหตุที่แน่ใจ การเกิดของโรคนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปรับไปเรื่อยๆจนความดันสูงแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะนะส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเจอในผู้ใหญ่กับผู้สูงอายุนะคะส่วนอันที่ทราบสาเหตุที่ทำให้ความดันสูงก็เกิดจากโรคประจำตัวของคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับหรือเรียกว่าโรคนอนกรนเคยได้ยินไหมคะนอนกรนแล้วหยุดหายใจขณะหลับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความดันสูงและคุมความดันได้ยากโรคไตโรคต่อมไทรอยด์เนื้องอกที่ต่อมหมวกไตเบาหวานตั้งครรภ์หลอดเลือดผิดปกติหรือแม้กระทั่งการใช้ยาบางอย่างอย่างเช่นยาคุมกำเนิดยาลดน้ำมูกยาแก้ไข้ยาแก้ปวดก็ทำให้ความดันสูงได้นอกจากนั้นถ้ามีการใช้สารเสพติดหรือแอลกอฮอล์อะไรต่างๆพวกนี้ก็ทำให้เกิดความดันสูงได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่ทำให้มีโอกาสทำให้ความดันสูงได้อันแรกเลยเกี่ยวข้องกับกลุ่มเรามากคืออายุนะคะอายุที่มากขึ้นจะทำให้การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเกิดขึ้นหลายๆอย่างเส้นเลือดก็เป็นหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงของเส้นเลือดเมื่อก่อนมันเคยยืดหยุ่นดีนะคะลำเลียงเลือดได้ดีบีบตัวคลายตัวขยับตัวได้ดีพออายุมากขึ้น มันจะบีบตัวคลายตัวขยับตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะมีความตึงนะคะไม่ยืดหยุ่นเหมือนเมื่อก่อนและหนำซ้ำบางคนมีปัญหาคือมีไขมันมีคราบพลักไปเกาะในเส้นเลือดทำให้ เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องความดันสูงได้อันต่อมาคือกรรมพันธุ์นะคะครอบครัวใดที่มีเป็นโรคความดันสูงก็มีโอกาสเป็นได้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพราะมันไม่ใช่โรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์จะเป็นพฤติกรรมเราซะมากกว่านะคะ โรคอ้วนหรือน้ำหนักเกินนะคะทำไมโรคอ้วนหรือน้ำหนักเกินทำให้ความดันสูงนะคะสมมุติเราตัวขนาดนี้นะการที่หัวใจบีบตัวคลายตัวเพื่อลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายจะใช้แรงบีบขนาดหนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่เราตัวโตขึ้นมันต้องใช้แรงเยอะขึ้นไม่งั้นมันจะบีบไปส่งส่วนปลายไม่ได้นะคะและนอกจากนั้นคนอ้วนหรือน้ำหนักเกินเนี่ย ไขมันนะคะมันจะไปเบียดไปกดเส้นเลือดบางส่วนนะคะเส้นเลือดถ้าถูกเบียดเรานึกถึงสายยางที่ถูกก้อนหินทับไว้อยู่น้ำจะผ่านตรงจุดนั้นได้ลำบากถ้าจะผ่านตรงจุดนั้นได้ต้องใช้แรงบีบเยอะมากถึงจะผ่านตรงจุดที่มันถูกบีบรัดนั้นได้นะคะอันนี้คือเป็น เทียบเคียงให้เห็นว่าความดันสูงในคนอ้วนนี่เกิดได้จากยังไงนะคะต่อมาก็คืออาหารโซเดียมสูงนะคะ เขาบอกว่าโซเดียมสูงเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ร่างกายมีการดึงน้ำไว้ในร่างกายเยอะมากเมื่อไหร่ในร่างกายมีน้ำเยอะความดันสูงก็จะตามมานะคะปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นความเครียดสะสมการดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกายก็เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เกิดความดันสูงได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดู มันมีอาการอะไรเตือนบ้างนะที่เราต้องสงสัยว่าความดันสูงจริงๆโรคนี้มันแทบจะไม่มีอาการให้เราเห็นเลยนะคะแต่มันจะมีสัญญาณเตือนบางอย่างว่าเราต้องดูแล้วนะว่าเรามีปัญหาเรื่องความดันสูงหรือเปล่าอย่างเช่นอาการอะไรบ้างบางคนมีใจสั่นปวดหัวต้นคอปวดท้ายทอยปวดขมับอย่างเงี้ยนะคะ คลื่นไส้อาเจียนปวดตาพร่ามัวนะคะหน้ามืดวิงเวียน เหนื่อยง่ายหอบง่ายมือเท้าชาถ้าเรามีอาการเหล่านี้เนี่ยเราต้องสงสัยว่าเรามีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงหรือเปล่าสามารถเช็คได้ก็คือถ้ามาโรงพยาบาลก็จะวัดความดันแต่ถ้าอยู่ที่บ้านเราจะวัดความดันที่บ้านดูตัวเองได้นะคะทีนี้เรามาดูถ้าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วคุมอาการได้ไม่ดีมันจะเกิดปัญหาอะไรกับร่างกายเราบ้างนะคะภาวะแทรกซ้อนจะเกิดหลายๆระบบเลยนะคะดังนี้นะอันแรกเลยหัวใจเขาจะทำงานหนักในการบีบคลายตัวเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเขาจะทำงานหนักจนกล้ามเนื้อเขาขยายเป็นกล้ามเนื้อแบบหัวใจโตขึ้นแต่โตแบบไม่แข็งแรงนะคะโตแบบเป็นโรคอันที่สองสมองนะคะเขาพบว่าถ้ามีความดันสูงแล้วคุมอาการได้ไม่ดีจะมีความสัมพันธ์กับโรคหลอดเลือดสมองไม่ว่าจะแตกตีบตันถ้าเป็นจุดเล็กๆก็จะแค่อัมพฤกษ์หรืออัมพาตนะคะแต่ถ้าเป็นจุดใหญ่ๆแตกตีบตันก็จะเป็นแบบอัมพาตแบบครึ่งตัวก็มีนะคะทั้งตัวเลยก็มีนะคะอยู่ที่ว่าจุดที่เขามีปัญหานะคะต่อไปไตจะทำงานหนักมากขึ้นนะคะจะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไตวายได้ไม่ว่าจะเฉียบพลันหรือเรื้อรังต่อไปตานะคะอาจจะมีเลือดออกในตาประสาทตาเสื่อมตามัวและที่น่ากลัวก็คือตาบอดนะคะอันสุดท้ายหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองนะคะฉีกขาดถ้าหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองแล้วก็ถึงขั้นฉีกขาดเนี้ยก็อันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ทีนี้ เรามาดูว่าการวินิจฉัยความดันโลหิตสูงเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเมื่อก่อนเราจะรู้ว่าเราเป็นความดันสูงก็ต่อเมื่อ เรามาโรงพยาบาลใช่ไหมคะเพราะอยู่บ้านเราแทบจะไม่มีโอกาสวัดความดันเลยนะคะนะ แต่ปัจจุบันนี้เขาพบว่าการวินิจฉัยความดันสูงได้แม่นยำที่สุดนะคะหนึ่งก็คือวัดที่บ้าน ร่วมกับที่โรงพยาบาลนะคะต้องดูคู่กันนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่โรงพยาบาล140 90 ขึ้นไปนะคะและที่บ้านตั้งแต่135 85 ขึ้นไปทั้งสองค่าเนี่ยทั้งที่บ้านทั้งที่โรงพยาบาลสูงถือว่าคนนั้นเป็นความดันสูงจริงๆนะคะบางคนเขาจะมีปัญหาแค่เอ๊ะที่โรงพยาบาลสูง ที่บ้านปกติบางคนมีปัญหาที่โรงพยาบาลปกติแต่ที่บ้านสูงนะคะนะเขาจะมีกลุ่มของเขาเรียกอยู่นะคะ ทำไมเราต้องวัดความดันที่โรงพยาบาลร่วมกับที่บ้านนะคะ อ่ะวันนี้ที่เรามาโรงพยาบาลถึงกันเนี่ยนั่งรอกันก่อน8 โมงตื่นกันตีอะไรคะ ตื่นกันกี่โมงตี 5ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวออกจากบ้านเดินทางเนาะความรีบเร่งความตื่นเต้นความกังวลการเดินทางสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้เป็นตัวกระตุ้นให้ความดันท่านสูงได้เมื่อมาโรงพยาบาลพอเข้ามาในโรงพยาบาลปุ๊บสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนที่บ้านเราแล้วผู้คนเยอะแยะมากมายตึกรามบ้านช่องตึกเยอะแยะมากมายต้องเดินมาหาที่บางคนหาที่จอดรถแล้วเดินจากที่จอดรถมานี่แล้วก็เดินขึ้นมาที่ตึกแล้วมานั่งรอนะคะแล้วพอนั่งรอก็นั่งลุ้นผลว่าผลตรวจฉันจะเป็นยังไงหมอจะให้ทำอะไรหมอจะว่าอะไรไหมจะต้องปรับยาจะต้องอะไรไหมความเครียดความวิตกกังวลต่างๆเหล่านี้นะคะกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้ความดันสูงได้ขณะที่เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลความดันสูงกลุ่มนี้เราเรียกว่าความดันสูงแบบกลัวชุดขาว White Coat Hypertension นะคะถ้าคุณหมอเขาดูแค่ค่าความดันที่โรงพยาบาลเพียงอย่างเดียวนะในการตัดสินใจว่าเอ๊ะเป็นความดันสูงนะต้องให้ยาและต้องปรับยาและมีความสุ่มเสี่ยงที่จะได้รับการรักษาที่ไม่ถูกต้องตรง กับอาการของเรานะคะนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปความดันสูงขณะที่อยู่โรงพยาบาลจะมีปัจจัยเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมาย ถ้าดูแต่ตรงนี้ค่าเดียวปุ๊บแล้วให้ยาเลยเนี่ยมีความโอกาสที่เราจะได้รับยาเกินความจำเป็นคุณหมอถึงต้องให้วัดความดันที่บ้านร่วมด้วยว่า เขาเป็นแบบสูงเฉพาะที่โรงพยาบาลแล้วที่บ้านเป็นยังไงบ้างนะคะที่บ้านก็อาจจะปกติก็ได้ทีนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้มาวัดความดันที่โรงพยาบาลเขาปกติเลยนะแต่ถ้าลองวัดความดันที่บ้านดูความดันที่บ้านแอบสูงกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่ากลัวก็คือความดันสูงตอนที่เขาอยู่บ้านไม่ได้อยู่ในสายตาหมอไม่ได้สูงในสายตาหมอมันจะมีโรคหรือมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างในแม้แต่ที่บ้านเราสิ่งแวดล้อมปกติมันยังทำให้ความดันสูงได้กลุ่มนี้จะต้องรีบรักษาจะต้องรีบดูว่ามีปัญหาอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้ความดันสูงหรือเปล่านะคะอันนั้นคือเป็นความสำคัญของการวัดความดันที่บ้านร่วมกับที่โรงพยาบาลเพื่อดูว่า 1. เราเป็นความดันสูงจริงหรือเปล่าถ้าเป็นจริงที่บ้านก็ต้องสูงที่โรงพยาบาลก็ต้องสูงนะคะ 2. ถ้าใครกินยาอยู่เราจะได้ดูว่าการวัดความดันเนี่ยมันจะช่วยดูว่ายาที่กินอยู่เนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าเพียงพอหรือเปล่า ถ้าหากว่าอาการได้ดีทั้งที่โรงพยาบาลและที่บ้านจะไม่สูงนะคะถามนิดนึงที่บ้านมีใครเครื่องมีเครื่องวัดความดันที่บ้านกันไหมคะมีไหมมีเนาะเป็นแบบไหนคะแบบพันข้อมือหรือต้นแขน นะคะเคยเอามาเทียบค่าที่นี่บ้างไหม ไม่เคยนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าก็แล้วกันนะคะถือมาได้นะไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะคะวันไหนที่เรามาหาหมอที่คลินิกเนี้ยถือมาก็ได้ให้น้องเขาเทียบค่าให้นะคะมีเครื่องวัดความดันที่บ้านแล้วเคยวัดความดันที่บ้านกันบ้างไหม วัดเวลาไหนบ้างคะ เช้าเย็นนะโอเคทีนี้เดี๋ยวหนูจะให้ดูคลิปวิดีโอวิธีการวัดความดันที่บ้านที่ถูกต้องให้นะคะท่านจะได้ลองปฏิบัติตัวดูเนาะ
ในการวัดความดันโลหิตที่โรงพยาบาล บางครั้งค่าความดันที่วัดได้ อาจจะสูงจากปัจจัยหลายอย่าง
อันนี้เป็นวิธีวัดนะคะ
เช่น ความตื่นเต้น วิตกกังวล ความเครียด แต่เมื่อวัดความดันโลหิตที่บ้านกลับอยู่ในระดับปกติ
วิธีวัดความดันนะคะ
หรือบางกรณีที่พบว่าค่าความดันโลหิตที่วัดได้ที่โรงพยาบาลปกติ
วิธีวัดความดันนะคะ
แต่เมื่อวัดความดันโลหิตที่บ้าน ระดับสูง หากเรายึดเพียงค่าความดันโลหิตที่วัดได้ที่โรงพยาบาลในการวินิจฉัยการรักษา
นะคะวิธีวัดความดันนะคะ
หรือปรับยาลดความดันโลหิต
อันนี้เป็นวิธีวัดความดันนะคะ
ก็อาจเกิดความผิดพลาด หรือเกิดผลข้างเคียงจากการกินยาลดความดันโลหิตที่ไม่เหมาะสมได้
วิธีวัดความดันค่ะ
ดังนั้น เพื่อให้การวินิจฉัยและการรักษาโรคความดันสูงได้ถูกต้องเหมาะสม
สอง วิธีวัดความดันนะคะ
จึงควรทำการวัดความดันโลหิตที่บ้านร่วมด้วย การวัดความดันโลหิตที่บ้านนั้น ช่วยในการประเมินผลของการรักษา ช่วยให้ผู้ป่วยควบคุมความดันโลหิตได้ดีขึ้น และช่วยบ่งชี้โอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ดีกว่าการวัดความดันโลหิตเฉพาะที่โรงพยาบาลเพียงอย่างเดียว การวัดความดันโลหิตที่บ้านเพื่อให้ได้ค่าที่แม่นยำ ควรวัดติด วัน โดยวัดวันละ2ช่วงเวลาคือ ช่วงเช้าและก่อนนอน ในแต่ละช่วงเวลาให้วัดอย่างน้อย2ครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน1นาที โดยในช่วงเช้าควรวัดให้เสร็จภายใน1ชั่วโมงหลังตื่นนอน และควรวัดก่อนกินอาหารมื้อเช้า และก่อนกินยาลดความดันมื้อเช้าถ้ามี ส่วนช่วงก่อนนอนควรวัดก่อนจะเข้านอน 30 นาที นอกจากนั้นควรวัดความดันโลหิตด้วยวิธีดังกล่าว ภายหลังที่แพทย์ปรับยาลดความดันโลหิตแล้ว 2 สัปดาห์ หรือวัดตามคำแนะนำของแพทย์ สำหรับผู้ป่วยที่รับการรักษาเป็นเวลานานแล้ว ควบคุมความดันโลหิตได้ดี และไม่มีการปรับเปลี่ยนการรักษาใดๆ อาจวัด 1-2 วันต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตาม หากการวัดความดันโลหิตที่บ้านนี้ก่อให้เกิดความกังวลต่อผู้ป่วย แพทย์อาจจะแนะนำให้หยุดการวัดได้ การวัดความดันโลหิตด้วยตนเองที่ถูกต้องมีวิธีการง่ายๆ คือ เริ่มจากเลือกใช้เครื่องวัดความดันโลหิตระบบอัตโนมัติแบบวัดรอบต้นแขน ที่ปลอกแขนมีขนาดเหมาะสมกับแขนของผู้ใช้งาน และส่วนที่เป็นถุงลมควรพันได้เกือบรอบต้นแขน ทั่วไปควรใช้ปลอกแขนที่มีถุงลมขนาด 16 เซนติเมตรคูณ 30 เมตร ก่อนวัดความดันโลหิตอย่างน้อย 30 นาที ควรงดสิ่งที่กระตุ้นให้ความดันโลหิตสูงเกินความเป็นจริง ได้แก่ งดสูบบุหรี่ งดดื่มแอลกอฮอล์ งดดื่มชา กาแฟ รวมทั้งเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น โกโก้ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง และงดออกกำลังกาย เข้าห้องน้ำเพื่อขับถ่ายให้เรียบร้อยก่อนวัดความดันโลหิต แล้วนั่งพักอย่างน้อย 5 นาทีในสถานที่เงียบสงบ อุณหภูมิห้องที่รู้สึกสบาย หายใจเข้าออกช้าๆ เพื่อให้รู้สึกผ่อนคลาย ควรวัดความดันจากแขนข้างเดียวกันทุกครั้ง โดยเลือกข้างที่วัดได้สูงกว่า แล้วพันปลอกแขน บริเวณต้นแขน ให้เหนือข้อพับ 2-3 เซนติเมตร พันให้พอดีและไม่แน่นจนเกินไป ห้ามพันทับบนแขนเสื้อ โดยให้สัญลักษณ์ที่ขอบปลอกแขนอยู่กึ่งกลางด้านหน้าของข้อพับแขน นั่งตัวตรง หลังพิงพนักเก้าอี้ วางแขนข้างที่จะวัดไว้บนโต๊ะ ให้ข้อศอกขนานกับพื้น ไม่เกร็งแขนไม่กำมือ ปลอกแขนควรอยู่ระดับเดียวกับหัวใจ เท้าสองข้างวางราบกับพื้น ไม่ไขว่ห้าง ไม่ขัดสมาธิ ขณะที่กำลังวัดความดัน ไม่พูดคุย ไม่ขยับตัว ไม่ดูโทรทัศน์ หรือฟังวิทยุ ไม่อ่านหนังสือ ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือ เพื่อไม่ให้ตื่นเต้น กังวลและเครียด กดปุ่มเพื่อวัดความดันครั้งที่ 1 เสร็จแล้วจดค่าความดันโลหิตและชีพจรที่ได้ หลังจากนั้นนั่งพัก 1 นาที แล้วจึงกดวัดความดันครั้งที่ 2 และจดค่าที่ได้ ถ้าผิดปกติ บันทึกอาการลงใน หากพบว่าค่า ครั้งต่างกันมากกว่า หลอด ควรเพิ่มอีก 1-2 ครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน 1 นาที แล้วนำผลทั้งหมดมาหาค่าเฉลี่ย หากวัดความดันโลหิตที่บ้านแล้วพบว่าความดันโลหิตตัวบน 35 หรือตัวล่าง 85 บ่งบอกว่ายังควบคุมความดันโลหิตได้ไม่ดี ควรให้แพทย์หรือพยาบาลทราบ โลหิต 110 ตัวล่าง 110 มีอาการผิดปกติ เช่น ปวดศีรษะมาก หน้าอก แขนขาอ่อนแรง เป็นต้น ควรรีบไปพบแพทย์หรือไปสถานพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อเป็นการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องวัดความดันโลหิต ควรนำเครื่องมาทดสอบความถูกต้องแม่นยำ โดยเทียบกับเครื่องวัดความดันโลหิตชนิดปรอทที่โรงพยาบาลทุก 1-2 ปี ได้ว่าการวัดความดันโลหิตที่บ้านมีประโยชน์ทำให้การวินิจฉัยโรคความดันโลหิตสูงได้อย่างแม่นยำ ช่วยประเมินผลการรักษาทำให้ควบคุมความดันโลหิตได้ดีขึ้น ที่สำคัญควรปฏิบัติตามคำแนะนำในการวัดความดันโลหิตที่บ้านให้ถูกต้อง และจดบันทึกข้อมูลเพื่อนำมาใช้วางแผนการรักษาได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
ทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่า ประโยชน์ของการวัดความดันที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้พยาบาลอยากจะเชิญชวนอยากจะแนะนำว่าถ้าท่านนะคะสามารถทำได้นะลองวัดความดันที่บ้านของตัวเองดูประเมินดูก็ได้ ถึงแม้เราไม่ได้เป็นความดันสูง เราก็สามารถติดตามอาการของเราดูได้ เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะมีความดันประเภทหนึ่งที่เป็นแบบสูงที่บ้าน แต่ที่โรงพยาบาลเขาไม่สูงนะคะ เรากลัวตรงนี้แหละ เราจะได้ช่วยประเมินได้ทัน แล้วก็มีปัญหาจะได้คุยกับคุณหมอได้ ครั้งต่อไป ถ้าหากว่ามีโอกาสเนาะเอาความดันที่บ้านให้คุณหมอเขาดูได้นะคะ ถ้าท่านใดมีเครื่องวัดความดัน และท่านใดที่ยังไม่มีเครื่องวัดความดันจะซื้อเครื่องไว้ใช้สักเครื่องโรงพยาบาลแนะนำขอให้เป็นเครื่องที่พันต้นแขนนะคะ พันที่ปลอกแขนนะ เพราะมันเครื่องจะเทียบเคียงกับเครื่องที่เขาใช้กันทั่วไป ถ้าพันที่ข้อมือเนี่ยเส้นเลือดตรงนี้มันจะค่อนข้างเล็กไปนิดนึง มันจะจับ ได้ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยมันจะจับเทียบเคียงกับเส้นเลือดที่หัวใจนะคะ มันจะค่อนข้างแม่นยำกว่านะคะ แล้วถ้าซื้อนะขอให้เป็นรุ่นใหม่ที่มันมีสายชาร์จด้วย เพราะการวัดความดันที่ต่อเนื่องนานๆเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนเครื่องถ้าเราใช้ถ่านเครื่องบ่อยๆ 1จะเปลืองถ่าน 2 ถ้าถ่านมันอ่อนเครื่องมันจะรวนค่าความดันเราจะไม่ค่อยเที่ยงเท่าไหร่ การเสียบใช้ไฟฟ้าเนี่ยความแรงไฟเนี่ยมันจะคงที่ที่สุดทำให้วัดความดันได้แม่นยำที่สุด แล้วก็ถ้ามีเครื่องเชิญชวนเอามาเทียบค่าที่นี่ได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ครั้งต่อไปที่มาเจอคุณหมอเอาค่ามาเทียบได้นะคะนะ ตรงนี้เดี๋ยว บรรยายนะคะแล้ว นำ